จิตเป็นธรรมายตนะได้ไหม
นัย8วิปสังนัตถิ
เจตสิก 52
เอกโวการภวะ เอกโวการภวะเป็นภวะต้องวิปกับกลุ่มของเขาก่อน ตัวเขาเป็นรูปอย่างเดียว กลุ่มของเขาคือมีอะไรบ้างแต่ตัวโวการภวะเป็นนามอย่างเดียววิปได้เลยอะรูปวิปกับนามได้
ได้เลย
ปัญจโวการภวะเป็นทั้งรูปทั้งนามเราต้องตัดรูปที่เป็นปัญจโวทิ้งเหลือแต่นาม
จิตเจ
นามก็คือจิตเจตสิกที่เป็นปัญจโวการภวะตรงนี้โลกิยะวิบากหมดชาติที่เหลือวิปต่อหรือตัววิปของแม่ ก็คือกุศลอกุศลกิริยาเนี่ยวิบากที่เหลือก็ผล ตามด้วยจิตตุบะ
2 3 4อันนี้มีกี่รูป
สัมนัตถิ
3 รูป
อปรมัตเถหิธัมเมหิไม่เป็นอารมณ์ของปรมาสะของเราคือโลกุตระจิต8เจตสิก3
เป็นเรียกว่า นิสยรูป 7
6นิพพาน จิตที่เหลือ
รูปที่เหลือ
เป็นตัววิป โลกุตระ หัก เอาทิ้งไปเหลือแต่โลกิยะ จิตตุบะได้แค่นี้เพราะมีนิพพานสัมนัตถิ อปัจจเยหิธัมเมหิองค์ธรรมได้แก่นิพพาน นิพพานไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่หรือใครจะใช้จิต89เจตสิก52ก็ได้3ก็เป็นนัตถิ นัยหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ จักขายตนัญจะธัมมายตนัญจะ สังหิตานิอสังหิตานินะอันนี้ลงตามิ
เมื่อไหร่ที่อารมณ์มากระทบกับ
จักขายตนะองค์ธรรมได้แก่จักขุปสาทธัมมายตนะองค์ธรรมได้แก่เจตสิก 52 สุขุมรูป 16 นิพพานและเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้นิพพานเป็นอสังขตังอนัตโตตเปตวา
จักขายตนะกับโสต จิตนั่นคือจัก เขาเรียกว่า
จักขายตนะจักขุปสาทกับสุขุมรูป 16เป็นรูปขันธ์เจตสิก52ได้
รูป ส่วนอะไร จักขุวิญญาณ
เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์รวมกันแล้วก็เป็นขันธ์สี่
รูปกระทบรูปเห็นไหม
อายตนะไม่ต้องไปคิดมาก ตรงตัวอยู่แล้วจักขายตนะธัมมายตนะได้2ธาตุก็ได้ 2 จักขุธาตุกับธรรมธาตุ
ส่วนจักขุวิญญาณ นิยเวทนาจุลติว่า
นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยวิญญาณขันธ์ 1อายตนะได้ละ2ไปได้10ก็คือโอ9 อนา 1เว้นจักขายตนะ
ขาสัต แปลว่าอะไร จิตที่อาศัยจัก
ธาตุได้ละ2มาได้ 16 ก็คือโอ9เว้น7เว้นจักขุธาตุ
จักขุประสาทหรือจักขุ
นัย13อสังสัมมิตเกหิจิ วิญญาณ ปัจจยานามรูเปนะนามคือเจตสิก 52 รูปคือรูป 28และนับสงเคราะห์ลงมาหารูป 28เป็นรูปขันธ์เจตสิก52เป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์
จิตที่อาศัยจักขุ รู้รูปา พร้อมด้วย ความรู้
โอฬาริกรูป12ในนี้เป็นโอฬาริกายตนะ10เจตสิก52สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอ10 ทำ 1 รูปมีธรรมเยธรรมาต้องเป็นจิต 89หาตัวประกอบก็คือ
ความรู้สึก ต้องอธิบาย ทำไมอธิบายสามอย่างพร้อมกันเพราะว่า ในหนังสือด้วยจับ เมื่อไหร่ที่จักขุประสาท
เจตสิก 52เจตสิก52มาแยกขันธธาตุเจตสิก 52 ได้ขันธ์3 คือ
รูปารมณ์ แล้วเกิดจักขุวิญญาณ
เวทนาสัญญาสังขารเจตสิก52เป็นธรรมายตนะธาตุใส่ไม่ได้ตรงนี้ให้ยกไปใส่บางส่วน
เรียกว่า ถามต่อว่าสามอย่างนี้
ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนก็คือเจตสิก 52จิต89เป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้วก็วิปคำตอบเดียวเลยค่ะ
แม้ ถามเลยว่า ทีนี้ถามว่าสามที่มันมีเท่าไหร่
ตายตัวรูปขันธ์1 โอ10โอ10บางส่วนส่วนนี้
6เห็นไหม
นัย10วิวิกรักเก
ตรงนี้มี6ตรงนี้ก็มี
สัมมาปทานเนนะ องค์ธรรมคือ
วิริยะเจตสิก
วิริยะเจตสิกที่ไหน
มรรคจิต
มรรคจิตสี่
สี่
จิตที่เหลือเป็นตัววิป ก็เหลือโลกิยะ ในโลกุตระเอามรรคออกไปก็เหลือผลตามด้วยจิตตุบาท แล้วก็บทนิเทศเป็นนามอย่างเดียววิปกับรูปกับนิพพานต่อ เยธรรมาหลังจิตเจที่หายไปจากเยธรรมาแรกก็คือมรรคจิตตุบาท เป็นนามอย่างเดียว นามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบเศษเลขหนึ่งไว้ก่อน วิญญาณธาตุมีเจ็ดมรรคจิตสี่เป็น มโนวิน ทิ้งเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกข้ามสองตั้งลบ36ก็จะเหลือ16ลบแล้วเหลือ16มีคำตอบเดียวค่ะ คืออกุศลเจตสิก14อมัญญาเจตสิก2แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ถ้าบทนิเทศเป็น มรรคสัจจะ ถ้าบทนิเทศเป็นมรรคสัจจะ
อมรสัจจะ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันนะวิเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นมรรคจิตสี่เหมือนกัน หรืออิทธิบาทล่ะ ตัวนี้ไหม
อิทธิบาท
อิทธิบาทได้ไหมวิปกับอันนี้ได้ไหมคำตอบนี้ได้ไหม
อิทธิบาท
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 อปัจจยคามิล่ะ ได้ไหม
ปัจจย
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่ใช่มรรคสี่
ไม่คนละตัวคนละตัว
มรรคจิตสี่
มรรคสี่
สัมปตะนิยตะถ้าอันนี้ได้ว่าเป็นมรรคจิตสี่เหมือนกัน จิตเป็นมรรคจิตสี่เหมือนกัน เราก็ดูที่จิตใช่ไหมในการหาวิป
ใช่
ถ้าจิตเหมือนกันก็คือวิปเหมือนกันแหละ ถึงแม้องค์ธรรมจะไม่
ไม่เหมือน
เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยู่ในจิตเดียวกันก็คือ
เดียวกัน
วิปเดียวกันเลยคำตอบเดียวกัน ในแง่หกสัมมิต กลายเป็นสีน้ำเงินไปแล้วไอ้สีม่วงไปแล้ว สัมมิต มโนวิญญาณธาตุมโนวิญญาณธาตุ สัมยุตตาวิปยุตตา องค์ธรรมได้แก่จิต76ประกอบกับเจตสิกข้ามสองแล้วเอาเจตสิกข้ามสองมาแยกธัญธาตุ ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขารเจตสิกข้ามสองเป็นธรรมายตนะธาตุ ใส่ไม่ได้ให้ยกไปใส่บางส่วนเลยธรรมายตนะธาตุบางส่วนคือเจตสิกข้ามสอง มโนวิญญาณธาตุเป็นนามนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดดูตรงนี้ไม่ได้ให้ไปดูปฏิเทศ ปฏิเทศเป็นวิญญาณเป็นมโนวิน มีเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวินเจตสิกครบภาคสองแล้วก็เหลือเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน ในยะเจ็ดสัมยุตตระเก กายวิญญาณธาตุยา วันนี้บอลได้แต่วิญญาณนะ
นี้วัตถุผัสสะ
กายวิญญาณจิตสองประกอบกับสัพพจิตตสาตนะเจสิกเจ็ดได้พอกลับประธานบทเอามารวมกันเป็น
ในทำนองเดียวกัน เมื่อเวทนาเกิดขึ้นในทวาร เป็นสัตว์ เวทนาที่เกิดเวทนาเจตสิก
กายวิญญาณธาตุจิตุปาท ก็ไม่ประกอบเมื่อเป็นวิญญาณก็ไม่ประกอบกับฉะวิญญาณธาตุจิตุปาทที่เหลือและรูปแต่นิพพาน
ที่เป็นไหน ที่เป็นสัตว์ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าผัสสะ
ถามไม่ประกอบขันธ์ธาตุเท่าไหร่จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก
หมายความว่าจักขุวิญญาณ
อายนะรูปมาจิตมาครบ 12ก็เป็นนักเก
จักขุสัมผัสจักขุสัมผัสเวทนาเจตสิกดวง
คงเหลือแต่วิญญาณธาตุวิญญาณธาตุมีเจ็ดหัก
เดียว
ฉะ
จะ
หักหกเหลือ
คือเป็น
หนึ่งก็คือ
หนึ่ง
กายะ
กายวิญญาณธาตุหรือปฏิเทศนั่นแหละ
เกิด เกิดพร้อมกันเข้าใจไหมไม่ใช่เกิดดวงเดียวเกิดคนละที่นะ
วิญญาณธาตุทั้งเจ็ดที่แสดงในยเจ็ด
หมายความว่า จักขุสัมปทะเป็นปัจจัยทำให้เกิดจักขุสัมปทะ
ตั้งแต่จักขุวิญญาณธาตุ จนถึง
กาย
กายวิญญาณธาตุตรงนี้เลยค่ะสัมผัสเจ็ดแต่ตรงนี้เปลี่ยนไปตามปฏิเทศ ปฏิเทศจะเป็นจักขุวินก็ตรงนี้ก็เป็นจักขุวิน อาจจะถึงกายวิน
ในทำนองเดียวกัน
วิบคำตอบ
ถ้าเป็นโสตสัมผัสสะ
วิบตัวนี้แล้วก็คำตอบอันนั้นหนึ่ง
ทำให้เกิดสัท
อันนั้นหนึ่งคือตัวเอง
นา ก็เป็น
แล้วก็พวกมโนธาตุมโนธาตุ
เกิดว่าผัสสะนี้เป็นผัสสะเจตสิก
ตรงนี้ก็เป็นอัญญสิบเว้นวิริยะปิติ
อัญญะ
เวทนา
ฉันทะแล้วก็มโนญาณธาตุจิตุปะเอามาเย
ทำให้เกิดเวทนาเจตสิก
ธรรมาหลังก็ตัวนี้เลยนะแล้วก็นั่นหนึ่งเหมือนกันนะนั่นหนึ่งคือมโนธาตุ
กรณีนี้ การช่วยกัน
มโนวินก็ตรงนี้ก็จะเป็น
เ
เจ52ตรงนี้ก็มโนญาณธาตุจิตุปะอันนี้เหมือนเดิมอันนี้ก็นั่นหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกัน นะ ที่จักขุสัมผัส เจตสิกช่วย
มโนวิน วิญญาณธาตุทั้งเจ็ด
ที่ในโลกิยวิบากนะ
นัยยะ 9
ที่เป็นโลกิยวิบากที่ประกอบด้วยเดียว
สังสังกับเก อาสวะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะอาสเวหิธัมเมหิตัวนี้คือองค์ธรรมนะ
อาสวะสัม
ประกอบกับอาสวะประกอบเฉยๆเนี่ยองค์ธรรมเป็นจิตและเจ
เป็น
แต่ถ้าโนมาโนมาก็ต้องเว้น
ย้อนกลับมาดูทางนี้
ปกติอาสวะองค์ธรรม 3องค์ธรรมก็คืออสรจิต 12 เจสิก 27เต็ม
แล้วตรงนี้ สลายตนะล่ะสลายตนะเกิดว่า
27 เต็มแต่โนอาสวะต้องเอา
จักขายตนะเป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นรูป
อาสวะองค์ธรรม3ออกจะเหลือ
24
24เว้นอาสวะองค์ธรรม3และตัวเว้นนี่แหละ
เป็นปัจจัยทำให้เกิดจักขุสัมปทะเป็นนาม
มาเป็นตัวประกอบ ประกอบกับอาสวะองค์ธรรม 3 ได้
ปัจจัยขันธ์ห้าได้ไหม
เอาเยนมาหลังใช้องค์ธรรมของปฏิเทศก็เป็น
ไม่ได้
ตัวนี้
นะ
อสรจิต2เจสิก 24 เว้นอาสวะองค์ธรรม3 ได้
เนี่ยเกิดก่อนปฏิสนธิ ผัสสะก็เกิดก่อน
แล้วก็มาหาคำตอบถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่แล้วก็เอาอาสวะองค์ธรรม3มาแยกขันธธาตุ
มันภาษาที่ทำให้รูปไปเกิดตรงนี้
อาสวะองค์ธรรม3เป็นสังขารขันธ์นะแต่ว่าเป็นบางส่วนของตัวถาม
จักขุวิญญาณอยู่นี้จักขุสัมปทะอยู่ตรงนี้จริงไหม
ตัวถามสังขารขันธ์เยอะกว่า
จักขุเวทนาอยู่นี่จริงไหม
ตัวถามสังขารขันธ์ตั้ง22อย่าง
จักขุประสาทอยู่ตรงนี้
นะ ก็ใส่ตรงนี้สังขารขันธ์เต็มๆไม่ได้ต้องไปใส่บางส่วน ทำอาสวะองค์ธรรม 3ก็เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ตรงนี้
ไหนเกิดก่อน จักขุประสาทเกิดก่อนเห็นไหม
ต้องไปใส่บางส่วนเหมือนกัน
เกิดก่อนเป็นปัจจัยทำให้เกิด
คำตอบนี้คือสททอาสวะองค์ธรรม 3สัมนสิโน
จักขุสัมผัสสะ
แล้วพวกสวิตกะสวิจาระ
หรือพูดง่ายๆจักขุประสาทก็คือจักขายตนะอยู่แล้ว
คำตอบก็คือสทท ในยะ 14วิปสังอสัง
ว่าจักขุจักขายตนะ
อุปทินนุปาทานิเยหิธัมเมหิ
สับสน
อุปติภวะ อุปาทินะ สามนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน คือโลกิยวิบาก32เจตสิก35กัมมชรูป20ก็คือตัววิของแม่ใช่ปะ ของอุปติภวะ ชาติที่เหลือเป็นวิปยุต ชาติที่เหลือคือกุศลอกุศลกิริยา วิบากที่เหลือ ก็คือผล ตามด้วยจิตตุปะแค่นี้มีกัมมชรูป แล้วเอาไปนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ จิตกับเจเท่านั้นก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะจิตเป็นมนาเจตสิกเป็นธรรมาธาตุเดียวที่สุดอยู่ที่กิริยาจิตตุปาท ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งเป็นมโนธาตุ กิริยาที่เหลืออีก19เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกที่ประกอบเป็นธรรมธาตุ ถ้าสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์หนึ่งโอ10ธาตุได้ละ3ไม่ได้15ก็คือโอ10ปัญจวิญญาณธาตุ5นัยยะ11สังสัมมิเกหิจิ ทุกขินทริเยนะกับทุกเขนะ เหมือนกันนะ ทุกขินทริเยนะกับทุกเขนะองค์นำเดียวกัน คือทุกขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ เมื่อขันธ์และธาตุเหมือนกัน เราก็ต้องนับสงเคราะห์เวทนาที่เหลือด้วยกันโดยการเอาทุกข์ออกไป นะ ก็ นับสงเคราะห์สุขโสมนัสโทมนัสเวขา แล้วหาจิตเจตสิกที่ประกอบในเวทนาพวกนี้ มาแยกขันธ์และธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หัก ตัวเองออก หักตัวถามออก ตัวถามเป็นเวทนาขันธ์ก็ได้ขันธ์สามคือ สัญญาสังขารวิญญาณ จิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้เป็นมนายตนะ หรือมีวิญญาณนะมีมนาแน่นอน เมื่อมีเวทนาก็ต้องมีวิญญาณธาตุ เบกขาห้าห้าที่ประกอบในเบกขาเวทนาเนี่ย ได้วินหกวินกายวิน แล้วก็สุขก็เป็นกายวินรวมกันก็ได้เป็นญาณธาตุเจ็ด เจตสิก กิหิจิเท่าไหร่เราก็มาดูอันนี้เอาอะไร เอาเบกขา46ในโทมนัสหนึ่งโทมิกะ4ในโสมนัสก็1ปีติ1ก็รวมกันก็เป็นเจตสิก51เว้นเวทนา แล้วก็สุโสมนัสโทมนัสเบกขาเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอ10โอ10บางส่วนส่วนนิด เจตสิกครบแล้ว ยังมีสุขินทรีย์อีกหนึ่งนิเทศ คำตอบเดียวกันแต่ว่าตรงเนี้ย เปลี่ยนจากสุขเป็นทุกข์ นอกนั้นคำตอบเดียวกัน ต่อไปในยะ3ขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน จิตตานุปริวัตติหิธัมเมหิ องค์ธรรมได้แก่เจตสิก52วิญญาณรูป2นับสงเคราะห์ลงมาหาวิญญาณรูป2เป็นรูปขันธ์เจตสิก52เป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุแล้วก็ตัดเวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปทิ้งนับสงเคราะห์นิพพานนิพพานนับสงเคราะห์ลงมา นิพพานขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุในยะ3ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยไขยธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่ตรงนี้เลย นับหนึ่งหนึ่ง ในยะ2 อนิทัศนะสัพปฏิเคหิธัมเมหิ องค์ธรรมเห็นไม่ได้กระทบได้คือโอ11เว้นรูปารมณ์นับสงเคราะห์ลงมาหา โอ11เป็นรูปขันธ์โอ11เป็นโอ9เว้นรูปายตนะธาตุโอ11เป็นโอ9เว้นรูปธาตุ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับจิตคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง รูปก็ต้องนับสงเคราะห์อยู่ในรูปด้วยกันนะ เอารูปารมณ์ดึงมา รูปารมณ์ ดึงลงมาก็ครบโอ12ใช่ป่ะ แล้วก็ยังเหลือและสุขุมรูป16ลองนับสงเคราะห์ลงมาดูสิ สุขุมารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายตนะเป็นรูปธาตุสุขุมรูป16เป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุเราจะคิดนะขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างกันและครบ11ของรูป28ธาตุก็ต่างกันและครบ11ของรูป28ในยะ2ถามอสังนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบ ขันธ์มี5ได้ละ1ไม่ได้นามขันธ์4อายตนะได้ละ2ไม่ได้10ก็คือโอ9ตัวเขาเอง เว้นรูปา บวกด้วยจิตจิตก็คือมนา ถ้าได้ละ2ไม่ได้เท่าไหร่16ก็คือตัวเขาเองโอ9เว้นรูปธาตุบวกจิตจิตก็คือวิญญาณธาตุ7หรืออย่างน้อยๆนะถ้าเราผิดตรงเนี้ย เวลานั่นนะ โดน1จุดแต่ตรงนี้คำตอบถูก จำคำตอบได้ คำตอบว่าสำหรับรูปบริเทศที่เป็นรูปนะคำตอบของขันธ์ก็คือนามขันธ์4เสมอ อายตนะธาตุก็คือตัวเขาเองเนี่ยบอกด้วยจิตเป็นคำตอบเสมอ นัยยะ10วิวิปกลับเก อันนี้นัยยะ10ออกเยอะนะ3กี่บท เท่าไหร่
สอง สอง สองที่
สองนิเทศ อุปทานะสัมยุตเตหิธัมเมหิองค์ธรรมได้แก่โลภะโมหะจิต8เจตสิก22ประกอบเฉยๆนะ องค์ธรรมต้องเป็นจิตกับเจ เจตสิก22เต็มแต่ก็ต้องเว้นโลภะที่ในทิฏฐิวิป4ออกไป เว้นก็ไม่มีผลอะไรกับการวิปเนาะ เราคิด จิตใหญ่เป็นตัวเหตุ ตอนนี้คือโลภะมูลจิต8ก็วิปกับจิตที่เหลือเนี่ยอกุศลก็เหลือโทสะมูลโมหะมูลหมดและอกุศลชาติที่เหลือวิปต่อ กุศลวิบากกิยาจิตตุบาทได้เลยตามด้วยรูปนิพพาน เยธรรมาหลังก็คือจิตเจตสิกที่หายไปจากเยธรรมาแรกก็คือโลภะมูลจิต8แต่เราไม่ลง8เราลงจิตตุบาทเลย จิตกเจ โลภะมูลจิตตุบาทก็คือโลภะมูลจิต8เจตสิก22เป็นนามอย่างเดียว นามอย่างเดียวนามวิกรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1ไว้วิญญาณธาตุมี7หักตรงนี้ โลภะมูลไปแค่มโนวินวิน7หัก1เหลือ6เว้นมโนวิน เจตสิก52ตั้งลบ22ก็จะเหลือ30เหลือ30ก็จะซ่อนอยู่ในบท เยธรรมาแรกสามารถตัวนี้สามารถหาเกหิจิตได้ ในโทสะมูลก็มีโทกะ4ซ่อนอยู่แล้วก็โมหะมูลก็มีวิจิกิจฉา1อยู่ในกุศลมิโส25แล้วก็สุขุมรูปนิพพาน ยกมาได้ นัยสี่ขันธธาตุเหมือนกับประธานบท เยธรรมาหลังคือบทนิเทศ คันเทหิเจวะคันธะปิเยหิจะธัมเมหิชื่อว่าคันธะและเป็นอารมณ์ของคันธะองค์นำก็คือโลโทธิ นะหรือคันธะองค์นำสามนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุเมื่อเป็นสังขารก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันสังขารมี50คันธะองค์นำสามประกอบตายตัว ลบ3เหลือเท่าไหร่นะ
47
47นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจสิก47เว้นขันธะองค์นำสามนั้นเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนกันเยธรรมาหลังก็คือ ขันธะขันธะนิยธรรมถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่คำตอบคือสังขารขันธ์1ธรรมายตนะ1ธรรมธาตุ1นัยยะ9ซ้ำๆกลับเก อาจารย์ให้ง่ายไปใช่ปะ ง่ายๆง่ายๆทำไม่ถูก
งงไม่เคยทำ
เจตสิกเกหิธัมเมหิ
<laughs> เมาเลย
องค์ธรรมคือเจตสิก52เจตสิก52ประกอบกับจิต89ได้ จิต89ประกอบกับเจตสิก52ได้ เจตสิก52ประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่ก็เอาจิต89มาแยกอย่างเดียวจิต89วิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุ7เกหิจิไม่มีเพราะไม่มีเจตสิกเป็นตัวประกอบ ใน5ขันธธาตุต่างกับประธานบท รัสธาตุยารักษารมเป็นรูปขันธ์เป็นรักษายตนะรักษาธาตุ รูปไม่มีธรรมหรืออยู่ในกลุ่มของโอฬารก็รูป12เยธรรมาแรกก็จะเป็นนามขันธ์4นิพพาน นับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นนามขันธ์4จิต8 9ที่อยู่ในนี้เป็นมนายตนะเจตสิกนิพพานเป็นธรรมายตนะ จิต8 9เป็นวิญญาณธาตุ7เจตสิกนิพพานเป็นธรรมธาตุตามมาละ มีธรรมาหลังจิตเจนิพพานมาแล้วเหลือรูป28แต่ตรงนี้มีธรรมาต้องตัดสุขุมรูป16ทิ้งเอ๊ะใช่ไหม ใช่ละ ก็เหลือโอ12นะเกี่ยวเนื่องกับเยธรรมะบทนิเทศเสมอ ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่เยธรรมาแรกก็คือน428 นัย12สัมสังอสัง อิทธิบาเทนะอิทธิบาทองค์นำได้แก่ฉันทะวิริยะมรรคจิตสี่ปัญญา มีจิตอยู่แล้วมรรคจิตสี่ จะประกอบอะไร มรรคจิตสี่มีเจตสิกประกอบเต็ม 36เอาฉันทะวิริยะปัญญาออกไปเหลือ
36 33
33ตัวประกอบคือเจตสิก33เม็ดอิทธิบาทองค์ธรรม5แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้แล้วไม่ได้เจตสิกขันธ์3เจตสิก33ก็ได้ขันธ์3แล้วเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เจตสิก33เป็นธรรมายธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์2คือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะได้ละ1ไม่ได้11โอ10มนา1ธาตุได้ละ1ไม่ได้17โอ10วิน7มันง่ายไป อย่าไปเอาขันธ์2